ก็ไม่รู้ อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวปุ้นกับยายเด้อยายมาคลองแปดเออ
ฝีมือยานิดนะคะ
มีแกงจืด
ต้มจืด น้ำพริกขี้กานะคะ
น้ำพริกขี้กาแบบมันนี่น้ำพริกขี้กา แล้วมีปลาทอด มีผักลวก กินกับข้าวปุ้นเศร้าเศร้าเศร้า ใส่มือเศร้าเศร้านี่เห็นบ่คนอีสานบ้านเฮานี่ เศร้าแซ่บแซ่บ สมัยก่อน อร่อยค่ะ สมัยก่อนพ่อแม่เฮาเฮ็ด ป่นปลาขึ้นมาก็กินกับอันนี้แหละนี่ บ่ยากบ่ยากข้าวปุ้นบ้านเฮาเนี่ย โอ้โหอร่อยเชียวแหละ นี่ผักเห็นไหม
ฝีมือยานิดนะคะ กวางตุ้งกะหล่ำต้นหอมผักช
กะหล่ำหวานีหวานอร่อยอร่อยโอ้ย
ผักสะพานใหม่
ปลา ตัวละ15 บาทซื้อมา2 ตัว ทำ
ยานิดอายุเท่าไหร่
ฮะ
อายุเท่าไหร่69
ใช่อายุแม่ 69 ปี
69เลยนะคะ ดูหน้า ยังไม่เหี่ยวหน้าตึงเลยยาย
ทำให้สบายใจไม่ต้องคิดมากเรื่องของใครเรื่องของมันอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจะสบายเลยเหมือนยาย ยายจะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆทำกับข้าวกินแบบอีสานบ้านเฮานี่อยากหยังก็เฮ็ดโลด ไม่หมดเลย ลงทุน100 กว่าบาทเท่านั้นล่ะ กินอีหยังที่มันถึกๆเข้าไว้ <laughs> กินของถึกๆไปเฮ็ดแซ่บๆเข้าไว้ ถ้าไปพนมไพรเด้อโอ้ยยายนิดไม่เฮ็ดกับข้าวให้กิน <laughs> แซ่บๆน้ำพริกกินกับข้าวปุ้น ใส่มะนาวนะคั่วพริกคั่วหอม คั่วพริกคั่วหอมแล้วก็คั่วพริกสดเยอะๆพริกสดแบบอ่อนๆเผ็ดๆปนกันเข้าไปเอาอ่อนไปเยอะๆแล้วก็คั่วให้หอมหอมไฟอ่อนๆแล้วมาตำใส่ปลาทูนะตำพริกก่อนแล้วเอาปลาทูใส่ทีหลังนะ คุณเอ้ย ลูกนี่ติดใจเลย <laughs> ไม่ต้องไปทำน้ำยาหรอก เนี่ยขนมจีนเนี่ยขนมจีนเนี่ย แค่22 บาทนะคุณเนี่ยไม่ต้องเยอะกินแต่2 วันก็ไม่หมด ไม่ต้องซื้อของแพง ผักนี่ก็10 บาท ถั่วก็10 บาทแบ่งไปถ้าตำด้วย <laughs>
เดี๋ยวหนูกินที่หลังนะคะไม่ได้เอาขาตั้งมาก็เลยอัดยาย
อัดยา อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะ <laughs> อยากกินหยังก็เฮ็ดกิน มันค่อยสิแซ่บ วุ้นเส้นนะวุ้นเส้นลูกทุ่งนะเนี่ย
ต้มจืดนะคะ
กิน ต้มจืดกินแบบลูกทุ่งเรา สับหมู สับหมูให้ละเอียด ตำกระเทียมพริกไทย แล้วเอาหมูไปใส่ในครกแล้วก็ตำตำตำ แล้วก็เอาน้ำมันหอยใส่หน่อย นะน้ำมันหอยใส่หน่อยมันจะอร่อยมากน้ำนี่มันจะอร่อยน้ำมันหอย อร่อยมากเนี่ย วุ้นเส้นก็ใส่เข้าไปหน่อย รีบกินเดี๋ยวมันจะอืด <laughs> เห็นไหม วุ้นเส้นก็ถุงละ15 บาทตั้งได้ตั้งครึ่งกิโลนะคุณไม่ต้องซื้อของแพง ใส่หมูเยอะๆใส่เนื้อหมูเยอะๆ คนแก่อย่าให้ขาดสารอาหารหมอเขาบอกให้กินทุกอย่างเลย กินเข้าไปเยอะๆไม่ขาดสารอาหาร กินปูกินปลากินผักกินอะไรเลย
สวัสดีค่ะยัง มา
สวัสดีค่ะ
ไปทางนู้นไปทางนู้นข้างหน้า
มาหายายมาหายาย
สวัสดีค่ะ
อร่อยอย่าบอกใครเจียวเลยเนี่ย
ปาสิ
นี่ถ้ามีคะน้านะคะน้าก้านใหญ่ๆมาลวก
อันนั้นคืออะไรอ่ะเต้าหู้
ลวก ลวกให้อ่อนๆนะ
เต้าหู้
อร่อยเลย
ใช่ไหม
คะน้านี่ลวกแบบนี้แหละคะน้า ให้มันเปื่อยๆอร่อยอย่าบอกใครเชียว
จะไป บอยอะคะแม่ แม่ปู จะไม่ไหน ใจใช่ไหม แต่เล็กจะไม่ร้อน
อร่อยลูก
แต่เล็กร้อนยัง ร้อนแล้วใช่ไหม
ร้อนมีพัดลม
แต่เล็กร้อนเองได้เลย
เอาเข้าไป
ไม่ถ้ามันขี้ร้อนไม่ออกมา
ร้อนยายก็ร้อน
อยู่ห้องแอร์
ขนมจีนอร่อยอร่อย ขนมจีนสะพานใหม่อร่อย ไอ้ป้อมมากินน้ำกันป้อม หลานรักอยู่พนมไพร <laughs> คนแก่กินเต้าหู้เยอะๆนะ แกงจืดมียอดตำลึงด้วยนะ คำใหญ่
เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ปูและครอบครัวนะคะ
สวัสดีจ้า